が Alright 三にへ差し込む光、あの日誓った言葉。
คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาเรามาดูดวงกันนะครับถึงเขาคนนั้นใครก็ตามที่เรากำลังนึกถึงอยู่นะครับกำลังคิดกำลังฝันถึงหรือว่ากำลังแอบชอบแอบปลื้มอยู่อยากรู้จริงๆเลยอ่ะเออเวลาเขามองเข้ามาเนี่ยเราดูเป็นคนยังไงเนาะ เรามาดูดวงกันใน topic ของเราวันนี้นะครับคุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาข้างหน้าเพื่อนๆนี้จะมีไพ่ทั้งหมดสามใบนะครับเป็นตัวแทนของไพ่สามกองวันนี้ ให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ ใครยังเลือกไม่ได้เพื่อนๆกด pause ไว้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่เลือกได้แล้วตามพี่เข้มมานะพี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะครับนี่คือกองที่หนึ่งนะครับเป็นกองเรือนะกองที่สองของเราคือกองนี้นะครับคือกองม้ากองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วเนี่ยให้กดที่ time stamp นะครับเพื่อรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ time stamp ของช่องของเราเนี่ยมักจะอยู่ใน description นะครับอาจจะไม่อยู่ในคอมเมนต์แต่เพื่อนๆสามารถก๊อปไปแปะที่คอมเมนต์ก็ได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาถนัดแบบดูผ่านคอมเมนต์เนาะ เออแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเพื่อนๆจะสามารถกดผ่าน description ได้นะครับหรือว่าเลื่อนเวลาตามจังหวะตามกองที่เราได้เลือกก็ได้เช่นกันนะครับหนึ่ง สอง แล้วก็สามเจอกันที่คำทำนายนะครับ เรามาดูกันว่าคุณเป็นอย่างไรในสายตาเขาเป็น topic ของเราในวันนี้กองของเพื่อนๆคือกองที่หนึ่งกองเรือนะครับนะ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ก้าวต่อนะครับ move on ในชีวิตของเพื่อนๆถ้าไม่เพื่อนๆก็เขานะครับอาจจะมีการเดินต่อกับชีวิตนะบางคนกำลัง move on บางคนกำลังย้ายงานบางคนกำลังย้ายที่อยู่ย้ายบ้านนะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเอ่อ อพยพเอออพยพนะอพยพจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ หลายคนที่เลือกกองนี้เป็นคนที่ move on ได้ดีนะครับเมื่อเวลาที่คุณคิดจะ move on ปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวคุณก็ move on ได้นะก็ถือว่าเป็นคนเป็นความเก่งอย่างหนึ่งเนาะ เออแล้วก็ คนที่ move on เนี่ยบางครั้งอาจจะมีความทุกข์นะแต่ว่า เรารู้ว่าเราทุกข์เพื่ออะไรมันมีความหมายทุกความทุกข์ทุกความรู้สึกไม่ว่าจะเอ่อทางทางบวกหรือทางลบนะเชิงบวกหรือเชิงลบมันมีความหมายในทุกความรู้สึกนะครับ มันบอกเราว่าเราทำเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตขอดูหน่อยสินะครับนะพลังงานของคุณนะครับมีอะไรบ้าง The Magician ครับชาวกองนี้คุณเป็นคนที่ฉลาด Emperor นะ Chariot ครับ โอ้แล้วก็ Empress คือมีทั้ง Emperor และ Empress เลยนะครับคือคุณเป็นตัวท็อป นะเป็นผู้ชายก็หล่อเป็นผู้หญิงก็สวยนะครับมีหน้าตาของคุณมีความสมดุลมีความสมมาตรหรือว่าบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอของคุณตัวตนของคุณมีความสมมาตรมีความสมดุลกันระหว่างความเป็นชายกับความเป็นหญิง ซึ่งมันเป็นด้านดีนะเออเออในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนมันเป็นแบบเป็นเพศทางเลือกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะความสมดุลระหว่างความเป็นชายความเป็นหญิงในที่นี้มันหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณยังมีความอ่อนโยนในแบบผู้หญิงได้อยู่และผู้หญิงบางทีก็ดึงดูดกับอะไรแบบนี้ด้วยมันมีอยู่ในคุณสมบัติของเอ่อตัวผู้ชายมันก็ดูคอนทราสต์ไงเออคือมีความหวานผสมอยู่ด้วย นะในขณะเดียวกันถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณยังมีความห้าวผสมอยู่ด้วยคือมีความเป็นผู้นำกล้าพูดตรงๆมีความชัดเจน คุณสมบัติแบบ มัสคิลีนนะคุณสมบัติแบบผู้ชายถ้ามีตัวผู้หญิงในปริมาตรที่เหมาะสมอ่ะ มันเป็นด้านดีเออมันเป็นเป็นผู้นำนะครับคุณรู้จักฉลาดพูดแล้วก็เป็นคนขยันนะครับทั้ง ทั้งการคิดและการกระทำของคุณ นะคือก็ไม่ใช่คิดอย่างเดียวแต่มีการกระทำด้วยไม่ใช่ทำอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีการคิดด้วยนะครับมีทั้งการคิดการพูดนะคำคำพูดแล้วก็การกระทำดังนั้นชาวกองนี้ไม่ว่าหยิบจับอะไรก็มักจะเจริญงอกเงยงอกงามนะครับเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการได้นะรวมไปถึงถ้าเกิดว่ายืนยันพี่เข้ม ฉัน ไม่ได้อยาก เป็นเจ้าของกิจการนะ อยากเป็นแม่บ้านได้ไหมนะคุณก็สามารถทำได้แต่จริงๆพี่เข้มอยากจะบอกว่าใจคุณมันจะเรียกร้องให้คุณได้ทั้งสองแบบ นะ ได้ทั้งสองอย่างเออทำทั้งสองอย่างนะก็ถือว่าเป็นคนเก่งใช่ไหม แล้วคุณดูเป็นยังไงในสายตาเขาก่อนอื่นที่จะดู topic นี้ขอดูเขาก่อน ขอดูเขาหน่อย Ace of Swords ครับ Seven of Wands นะ Magician แล้วก็ Ace of Cups ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมี Magician นะครับสำหรับเนี้ยเขามี Magician สองใบ นะอันนี้เรื่องจริง นะ Magician ระหว่างคุณกับเขา ก็คือลักษณะของ ชาวกองนี้เนี่ยคุณก็จะเจอคนที่ค่อนข้างจะมีความฉลาดนะครับมีความฉลาดเป็นคนที่เก่งตัวของคุณก็เป็นคนที่เก่งตัวของเขาก็จะมีความเก่งตัวของเขามีความน่ารักอ่อนโยนนะครับแล้วก็มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ชอบทำอะไรใหม่ๆมีความมั่นใจในตัวเองสูง นะแต่บางครั้งความมั่นใจในตัวเองของเขาเนี่ยมันจะหนักแน่นไม่ว่าถูกหรือผิดแต่ว่า ต้องเผชิญหน้า เออต้องเผชิญหน้ากับมันจะหนักแน่นเขาก็เลยกล้าทะเลาะกล้าชนกับคนอื่น อันนี้ก็เป็นลักษณะของเขาซึ่งมันเป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ก็กล้าชนกล้าเผชิญหน้ากับคนอื่นนะอันนี้เป็นลักษณะของเขานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตาม topic ของเราเนาะ คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาล่ะ เออมองเข้ามาแล้วยังไงรู้สึกอะไร Six of Wands นะครับ Page of Swords นะหนึ่งเอ้ยหนึ่งว่ะเด็กถือดาบนะครับ Seven of Pentacles นะอัศวินถือไม้เขามองว่าคุณแก้ปัญหาเก่งมาก แก้ปัญหาเก่งมาก แต่ก็เป็นคนที่แบบดื้อแต่ดื้อแล้วสำเร็จนะเขาก็รู้อยู่ลึกๆว่าคุณเนี่ยหยิบจับอะไรมาทำก็สำเร็จทำให้เขาเนี่ยมีความปลาบปลื้มคุณ ในเชิงของการแบบทำงานเขาซูฮกคุณได้เลยว่าคุณเป็นคนที่เก่ง ดูแลกิจการทำงานได้ดีนะครับแต่ทุกคนก็ซูฮกคุณเพราะนี่คือด้านดีของคุณ และคุณสามารถ move on ต่อได้เร็ว สามารถเดินต่อกับชีวิตได้เร็วนะครับนะคุณจะมีการเติบโตที่ดี Seven of Pentacles เนี่ยเก็บหอมรอมริบนะตัวคุณ หยิบจับงานอะไรมาทำเนี่ยคุณก็จะเก็บสะสมประสบการณ์ สั่งสมประสบการณ์แล้วก็เพิ่มพูนประสบการณ์ให้ตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีค่ามีความสามารถ แล้วก็เก็บสะสมเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยทำให้มีความมั่งคั่งด้วย มักจะคุณมักจะเป็นคนที่รวดเร็วในสายตาเขา มีปัญหาอะไรเงี้ยคุณแบบเคลียร์ทันทีแก้ทันที ไม่ชอบความยืดเยื้อ เนี่ยคือสายตาที่เขามองเข้ามานะครับเขามองเราดีเนาะอ่ะเรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณดาวพุธก็เด่น ของเขาดาวพุธก็เด่นเช่นกัน คุณสองคนดาวพุธจะค่อนข้างเด่น ก็คือเป็นคนที่ฉลาดทั้งคู่ ฉลาดพูด ฉลาดคิดนะ และตัวคุณเนี่ยมีการกระทำที่ดีด้วยฉลาดทำนะครับเอ่อราศีกรกฎของคุณเด่น ดาวพุธของเขาเด่นใช่ไหมราศีเมษของคุณเด่น ดาวศุกร์ดาวศุกร์ของคุณเด่นตรงนี้มีอะไรมีพฤษภเด่นสรุปมาทุกมาทุกราศีแล้วหรือเปล่าดาวเสาร์ก็เด่นเช่นเดียวกันนะเออเป็นคนที่ไม่ย่อท้ออ่ะกับอุปสรรคอะไรเงี้ยไม่ย่อท้อมีความอดทนภพที่หนึ่งนะครับโอ้ภพที่หนึ่งนี่ภพเกี่ยวกับตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณเนี่ยดึงดูดเขาเข้ามาด้วยเช่นกัน ดังนั้นความมั่นใจในตัวเองของคุณ การกล้าที่จะเป็นตัวเองนะไม่ต้องกังวลว่าคนนั้นจะชอบคนนี้จะไม่ชอบนะคุณเป็นตัวเองเนี่ยคุณมีความน่ารักมากนะครับ และคนอื่นชอบคุณ ดังนั้นสิ่งที่เขามองคุณนะครับ ก็อย่างที่เข้มบอกไปในบรรทัดที่สามนี้นะใครฟังไม่ทันลองย้อนฟังดูเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยนะครับเรามาดูดวงกันวันนี้กองที่สองของเรานะครับกองม้ากับ topic ที่ว่าคุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาอะเรามาดูกันนะครับว่าคุณดูเป็นยังไงบ้างดูไพ่เด่นเพื่อนเลือกวันนี้เป็นไพ่ happiness นะคุณเป็นคนที่มีความสุขคุณดึงดูดคนที่มีความสุขเข้ามาคุณคู่ควรกับคนที่มีความสุขในชีวิตความสุขในที่นี้มันก็เป็นได้หลายอย่างมีความสุขทางธรรมความสุขทางโลกใช่ไหมเออความสุขที่เราได้ผูกพันกับใครสักคนหนึ่งได้เลี้ยงสัตว์ได้คุยกับคนอื่นอะไรพวกนี้อันนี้ก็เป็นความสุขอีกแบบนึงความสุขที่เราได้กินความสุขที่เราได้ชนะหรือบางทีอาจจะได้เล่นได้ได้ท่องเที่ยวได้ได้รางวัลอะไรใหม่ๆนะอันนี้ก็ความสุขแบบทางโลกหน่อยๆเนาะเป็นความสุขแบบโดปามีนก็ยังดีใช่ไหมไม่มีความสุขแบบไหนอีกมันมีความสุขแบบสุขสงบการทำสมาธิการหายใจลึกๆยาวๆการรู้ว่าตัวเองมีดีอะไรการภาคภูมิใจที่เป็นตัวเองอันนี้ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะอีกแบบหนึ่งก็คือการ ความสุขแบบ ได้ออกกำลังกายได้เล่นดนตรีนะ อันนี้ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งดังนั้นชาวกองนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขได้ครบทุกรูปแบบ อย่าไปแบบมีทางโลกอย่างเดียวนะมันจะไม่สมดุลนะคุณจะต้องมีความสุขแบบทางธรรมความสุขที่ได้ออกกำลังกายได้เล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ด้วย ก็ได้นะหรือว่าความสุขที่ได้ผูกพันกับ สิ่งรอบข้าง นะอันนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขเช่นกัน เรามาดูกันนะว่า อะไรอีกที่เป็นตัวคุณ ขอส่องพลังงานของคุณหน่อยสิ Four of Wands ครับสี่ไม้ Seven of Swords ครับเจ็ดดาบ King of Cups ครับราชาถ้วย Tower นะโอ้ชาวกองนี้นี่บางทีมีความใจร้อนนะแอบเป็นคนที่แบบใจร้อนในใจนะเออมีความครุกรุ่นครุกรุ่นบางทีรักชอบเกลียดโกรธจะไม่แสดงออกแต่ว่า รู้สึกได้นะ จะมีความรู้สึกได้ จะรู้ว่าเรา ชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรนะ จะมีความชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยในระดับหนึ่งเลยล่ะอืม อันนี้คือลักษณะของเพื่อนๆเนาะชาวกองนี้ข้อดีของเราคือถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในเขตของเรา เข้ามาในเซอร์เคิลของเราเข้ามาในรูปแบบความรักของเราเนี่ย เราจะเป็นคนที่แสดงความรัก จะเป็นคนที่ เอ่อเรียกว่า รักเขาอ่ะ เออรักเขาชอบเขาปรารถนาให้เขาได้ดี รู้สึกดีกับเขารู้สึกดีที่มีเขา เขาก็จะรู้สึกดีที่มีเราเขาจะรู้สึกราวกับว่า ตัวเราอ่ะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเขา นะแม้ว่าเรารักชอบเกลียดหรือโกรธจะไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยชักสีหน้าเก็บไว้ในใจเป็นคนที่ดูลึกลับ แต่อารมณ์ภายในเนี่ยอาจจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงเนาะแต่คนรอบข้างจะมองว่าเราอ่ะมี ความเมตตามีความเป็นครอบครัวใครเห็นก็อยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกนะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีความคลุกรุ่นที่อยู่ในใจหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีสถานการณ์บ้านเมืองทำให้เรารู้สึกไม่สงบทำให้เรารู้สึก เอ่อคุกรุ่นอะไรเงี้ยโมโหอะไรเงี้ยได้เนาะ จัดการพลังงานลบนะถ้าคุณทำเป็นปุ๊บชีวิตคุณจะเบาแล้วก็สบาย เรามาดูกันว่าเขาล่ะเป็นใคร ก่อนที่จะมาดูนะว่าคุณดูไปยังไงในสายตาเขามาดูว่าเขาเป็นยังไงก่อน Lover Page of Pentacles Justice แล้วก็ Six of Cups ลักษณะของชาวกองนี้คนที่คุณถามถึง เขาคนนั้นมักจะเป็นคนที่มี ความเกี่ยวข้องกับคุณด้านใดด้านหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนวัยเด็กเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าเป็นเป็นลูกศิษย์สำนักเดียวกันศิษย์พี่ศิษย์น้องอย่างนี้ใช่ไหมเออหรือว่าเคยอยู่ในสำนักเดียวกันมาก่อน เป็นคนที่เคยรู้จักมักจีกันมาก่อนมักจะเป็นคนแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเป็นคนแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะตัวเขาเองก็จะเข้ามาในชีวิตเราแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันผูกพันผูกพันเหมือนเพื่อนที่เคยเล่นกันมาตอนเป็นเด็ก เออแบบนี้ก็เลยเป็น energy แบบเพื่อนเก่ารักเก่าได้ นะลักษณะของคนคนนี้ เขาจะมีความน่ารักนะ มีความรักรายล้อมรอบตัวเขาไปหมดเลย นะคนรอบข้างชอบเขา นะและที่สำคัญก็คือ ลักษณะของเขาอ่ะจะเป็นคนที่คิดอะไรตามหลักความเป็นจริง มองโลกตามหลักความเป็นจริงนะ อันนี้เป็นลักษณะของเขาเนาะมีความยุติธรรมและความยุติธรรมเท่าเทียม ลักษณะอาชีพของเขานะมีได้หลากหลายมีตั้งแต่ตำรวจทหารศาลเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับเอกสารต่างๆเพราะมีความยุติธรรม ส่วนอีกแบบหนึ่ง ก็สามารถเป็นได้คือเป็นพวกนักพูดคนพูดนะคนที่มีแบบขายตรงก็ได้นะคือก็มีเครือข่ายเยอะรู้จักคนเยอะมี connection นะหรืออาชีพอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นเด็ก ให้เรารู้สึกแบบเอ่อ nostalgia อย่างเงี้ยรู้สึกถึงความเป็นเด็ก รู้สึกสิบสี่อีกครั้งหนึ่งก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่เป็น energy ของเขา แล้วคุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาล่ะ Two of Cups ครับสองถ้วยครับ Page of Cups คนนี้พี่เข้มว่าเขาปลื้มคุณรักคุณอ่ะเออคือคือเป็นความรักความปลื้มแล้วก็แบบมาด้วยความชอบอ่ะมาเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ เขารู้สึกว่าคุณฉลาดและอินดี้ไม่เหมือนคนอื่น นะ เออเพราะว่าคุณเนี่ยเวลาโมโหอะไรเงี้ยบางทีชอบไปเดินเดินหลบปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวเพราะว่าไม่อยากจะระเบิดใส่ใครใช่ไหม แต่ว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเป็นการเป็นข้อดีของคุณ เออมันกลายเป็นข้อดีของคุณมันกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่า คุณน่ารักไง เออคุณคุณมีความน่ารักไง เขาเขากลับรู้สึกว่า เขาไม่ได้มองเห็นว่าแบบคุณโมโหหรือไม่โมโหเนาะเขาก็รู้สึกว่าคุณอินดี้อินดี้ ควบคุมบงการไม่ได้ เอออย่ามาบงการมาควบคุมอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เขาจะรู้สึกว่าคุณมีแบบมีความอินดี้ในตัว มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้คือลักษณะที่เขา นึกถึงคุณนะ แล้วก็รักชอบเนี่ยแน่นอนนะครับอยากพูดอยากคุยเร็วๆนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีการติดต่อมาก็จะมีการติดต่อมาหรือคุณสามารถติดต่อเขาไปก่อนก็ได้เพราะจริงๆเขาเตรียมใจ จะรู้สึกดีกับคุณอยู่แล้วนะครับ อ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์และดวงของคุณกับเขาดวงของคุณเนี่ยดาวอังคารเนี่ยค่อนข้างเด่นตัวของเขามีอะไรที่เด่นบ้างราศี ราศี เอ่อ ราศีคนคู่ราศีมิถุนเด่น อ่าแล้วก็ราศี ราศีตุลเด่น ตรงนี้ก็มีราศีตุลเหมือนกันระหว่างคุณกับเขานะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตรงนี้ ดาวเนปจูนนะครับโอเกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึกเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยนะภพที่สาม ภพที่สามนี่เป็นภพสหัชชะ เกี่ยวข้องกับความเป็นเพื่อน เราเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือถ้าเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนเนี่ย ความรักมันจะอยู่ยาวนะแต่ว่าเป็นเพื่อนระหว่างเป็นเพื่อนก็แบบนานๆครั้งแอบหยอด แต่งตัวเซ็กซี่นิดนึงคือเหมือนเหมือนไปเดทอะแต่ว่ายังไม่ให้สถานะยังเป็นเพื่อนก่อนอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ให้ความพิเศษอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็สัมผัสได้เองนะ อ่ะโอเคครบถ้วนนะเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามครับกองที่สามของเรานะครับเป็นกอง บิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือคุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขาเรามาดูกันสินะครับว่าตัวคุณนะครับลักษณะของคุณเนี่ยมีอะไรที่เขามองเขามาแล้วเขาเห็นเนาะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกเนี่ยเป็นไพ่ตรึกตรองนะครับโอกาสคิดการตรึกตรอง คุณเป็นคนที่ใฝ่รู้นะครับใฝ่คิดชอบเก็บเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคิดซึ่งมันเป็นด้านดีแล้วก็เป็นด้านร้ายด้วยนะครับบางคนแบบหมกมุ่นกับความคิดในเชิงลบแล้วในเชิงลบแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะคุณจะเป็นคนที่แบบเผาผลาญความสุขของตัวเองด้วยความคิดแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณคิดตรึกตรองเรื่องนั้นด้วยความละเอียดถี่ถ้วน แล้วคุณสังเกตอารมณ์ตัวเองด้วยนะว่าเออเราก็ไม่ได้แบบอารมณ์เสียเราก็ไม่ได้แบบ เจ็บปวด เราก็สามารถจะคิดเรื่องนั้นได้อย่างเฉียบคมเฉียบแหลมนะครับและนี่คือคุณสมบัติเด่นของคุณ นะคุณสามารถใช้มันไปในด้านดีได้นะคุณเป็นนักตรึกตรองนะครับคุณเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็คิดอะไรซับซ้อนได้ คุณเป็นคนที่มีความซับซ้อนในระดับหนึ่ง อ่านหนังสือยากๆเข้าใจ นะหนังสือยากๆสามกงสามก๊กอะไรอย่างเงี้ยอ่านได้นะมหาภารตะอ่านได้นะ เรามาดูกันว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณครับ Eight of Cups ครับหนึ่งถ้วยนะ Five of Pentacles ครับห้า ห้าเหรียญนะครับ ราชินีราชินีถือเหรียญนะครับ Queen of Pentacles นะโอ้แล้วก็ Four of Wands ชาวกองนี้เนี่ยคุณมีความรักรายล้อมไปด้วยความรักนะครับจักรวาลมอบความรักให้คุณเสมอๆการแต่งตัวการแต่งกายของคุณดูดีไม่ว่าคุณจะมีกินมีใช้หรือว่ายังไม่มีในช่วงนี้ก็ตามแต่ตัวคุณจะไม่ปล่อยให้ตัวเองดู ดูสกปรกดูซกมกอ่ะคืออย่างน้อยอ่ะสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อนะดูดีไม่ดูดีไม่รู้แต่เอาสะอาดก่อน ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีนะ ถ้าคุณรู้จักดูแลตัวเองให้มันสะอาดความสวยก็ตามมานะเพราะบางทีบางคนอาจจะไม่ได้ชอบอะไรสวยเท่าไหร่หรอกแต่ว่าความสะอาดอย่างน้อยดูสะอาดสะอ้านตา นะ ดูสะอาดสะอ้านตาแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคนก็จะชอบคุณ นะครับดังนั้นการดูแลตัวเองการดูแลร่างกายของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณดูดี นะแต่พอมีงบมีอะไรนิดนึงคุณก็ค่อยแบบขยับขยายเนาะไปซื้อเอ่อเครื่องแต่งกายอะไรที่มันดูดีนะมาใช้นะครับ Four of Wands นะครับคือสี่ไม้สี่ไม้นี่เป็นลักษณะของคนที่รักครอบครัว นะเป็นคนที่แบบมีครอบครัวรัก หรือว่าเพื่อนๆคนรู้จักของคุณ เวลามาเจอคุณเนี่ยเขาก็จะรักคุณราวกับว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเขา เรามาดูกันสินะครับว่าแล้วยังไงต่อ ตัวเขาว่ายังไงนะ พลังงานของเขาที่ชาวกองนี้นึกถึงหรือใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้ ราชาถ้วย Four of Pentacles สี่เหรียญ Strength แล้วก็ Magician ครับ ดูสิ ตัวเขาเป็นคนที่ใจดี นะเป็นใจดีใจเย็นนะครับถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายใจเย็น แต่รักชอบเกลียดโกรธบางทีเดาอารมณ์ยากเพราะเขาไม่ค่อยได้แสดงออกให้เห็น ลักษณะที่เขาแสดงออกก็คือลักษณะร่างกายหรือหน้าตาของเขาเนี่ยมันดูแข็งแรง เขาอาจจะเป็นคนที่มีการออกกำลังกายอาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหรือมีอะไรอ่ะที่ที่แบบ เออถ้าออกกำลังกายได้เขาก็จะมีการออกกำลังกาย นะครับนี่เขาก็จะชอบอะไรแบบนี้ นะ มีความเข้มแข็งไง เออบางทีอาจจะหมายถึงจิตใจที่เข้มแข็งก็ได้อาจจะหมายถึงร่างกายที่เข้มแข็งก็ใช่นะครับ แต่เขาจะเป็นคนหวงตัว เออหวงตัวหวงความรู้สึก รู้สึกอะไรไม่ค่อยบอกเรานะรักชอบเกลียดโกรธไม่เคยบอกเรา ไม่บอกนะปล่อยให้ไปคิดเองใช่ไหม เออปล่อยให้ไปคิดเองไม่บอกว่าชอบไม่ชอบนะครับมีไพ่ Magician Magician เขาเป็นคนฉลาด คนนี้เป็นคนที่ฉลาดสุขุมแล้วก็นุ่มลึก ก็คือลักษณะของเขาคือถ้าเก็บอะไรไปคิดแล้วเนี่ย เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยตกกระตากไม่ค่อยบอกคนอื่นมีความเชี่ยวชาญเฉพาะอย่างเฉพาะทางที่คนอื่นมักจะทำแทนไม่ค่อยได้ นะนี่คือลักษณะเด่นของเขาอ่ะเรามาดูกันซิแล้วมีอะไรอีกนะที่แบบ เขามองเราเข้ามานะ คุณดูเป็นอย่างไรในสายตาเขา Five of Wands ครับห้า ไม้ Ten of Swords ครับสิบดาบ Ace of Pentacles ครับหนึ่งเหรียญแล้วก็ Two of Cups เขารู้สึกว่าตัวเรากับเขามีความต่างกันและตัวเราอ่ะอันเนี้ย จิตของเขาอ่ะดึงดูดเข้ามานะแต่ว่าน่ากลัวนิดนึงตรงที่ว่าจะใช้คำว่าน่ากลัวได้ไหมคือบางคนก็มองเป็นเรื่องตลกตลกขำๆเนาะคือเขามอง เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเราอ่ะมันมีบางอย่างที่มันไปกระทบกระเทือนแผลใจนะหรือว่าลักษณะของแผลเขานะครับแต่ว่ามันดึงดูดนะ มันดึงดูดมันก็เลยจะมีความรู้สึกรักความรู้สึกชอบแต่ลึกๆก็จะมีความรู้สึกอยากเอาชนะแฝงอยู่ด้วย มันก็จึงเป็นความรักแต่ว่าเป็นความรักออกไปในแนวทางแบบทางโลกหน่อยๆเนาะ เออก็ก็เรียกว่ารอยแตกของแผลใจดึงมาแล้วกันแต่ถามว่าเขารักไหมรักแล้วก็ชอบไหมชอบรู้สึกดีไหมรู้สึกดีรู้สึกว่าเราเป็นของขวัญ แต่มันจะมีความแตกต่างระหว่างเขากับเราที่ดึงกันเข้ามานะ มีอะไรที่ดึงกันเข้ามานะ มันจะมีความรู้สึกที่ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากให้สถานะแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังไม่ให้สถานะเนี่ยเป็นลักษณะของคน สองแบบที่มองสถานะ มองเรื่องความรักต่างกันเข้ามาเจอกันนะครับ และเขา เขาจะหึงคุณด้วยนะ เขาจะรู้สึกหึงคุณด้วยนะอาจจะมีความขี้หึงแฝงอยู่ในตัวของเขานะจะเป็นความรู้สึกหึง จึงบางครั้งเนี่ย คนที่หึงแล้วคนที่รู้สึกขาดคนที่แบบมีจิตใจในวัยเด็กที่แบบมีเขาเรียกอะไรมีมีแผลอะ บางทีเวลาที่เราออก action เวลาที่เราพูดกับคนตรงข้ามอะ เราจะเผลอประชดโดยที่ไม่รู้ตัวเราจะเผลอแบบว่า เออ เขาเรียกว่าตีตีกรอบ ความสัมพันธ์อะโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้มองว่าเราเป็นคนรักอะไรเงี้ยแต่เรามองว่าพฤติกรรมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเธอทำอย่างนี้มันแปลว่าเธอน่ะรักฉันแล้วนะ มันก็เลยจะมีความขัดแย้งกันตรงนี้เป็นไปได้สูงนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากไปกับความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะต้องค่อยเป็นค่อยไป นะถ้าไม่งั้นคุณจะเผลอไป trigger ไอ้ ไอ้แผลแผลใจของเขาอะขึ้นมาได้แต่ถามว่าแบบเขารู้สึกดีกับเราไหมเขารู้สึกดีรู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกอยากไปต่อกับเรา รู้สึกอยากไปต่อกับเรา นะครับแล้วก็อยากตัดสินใจอยากมีความมั่นคงแต่ต้องใช้เวลาดูกันในช่วงแรกๆอะนานหน่อย นะเพราะในใจของเขามันจะมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เออมันมันมีบางอย่างที่แบบรู้สึกว่า คุณ คุณกับเขามีความต่างเนาะเออ มีความต่างต่างจากสเปคอะไรที่ล็อกไว้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวิธีที่จะ ทะลุผ่านจุดนี้เข้าไปคือคุณต้องเป็นเพื่อนเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะเป็นเพื่อนเขาแล้วก็แทรกซึมเข้าไปอยู่ในใจเขาโดยที่ไม่รู้ตัวคือไปแบบเพื่อน แต่ก็เหมือนจะให้ความสำคัญกับเขาอย่างเงี้ย มีการ เล่นหูเล่นตาอย่างนี้นิดนึงก็ได้นะครับ หยอดนานๆครั้งอย่างเงี้ยนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของไพ่คุณเนี่ยอาจจะยังไม่ได้บอกในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยมีไพ่ Strength กับ Magician นะครับดาวพุธกับราศีสิงห์ของเขาค่อนข้างเด่นทีนี้เรามาดูกันนะครับนี่ราศีมังกรของเราทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างเด่นดาวศุกร์ค่อนข้างเด่นแล้วก็ภพที่สิบภพกัมมะเกี่ยวข้องกับการงานหน้าที่การงานนะกำลังเด่น นะบางทีการคุยเรื่องงานหรือว่าการทำงานก็จะดึงดูดคุณกับเขาให้เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เรามาดูไพ่ใต้กล่องของเรากันวันนี้ไพ่ใต้กล่องของเราวันนี้ Principal นะครับครูใหญ่ โอ้ใครหลายคนในที่นี้มีวุฒิภาวะนะครับ เป็นผู้ใหญ่เป็นครูใหญ่ บางคนเนี่ยเป็นครู บางคนก็ไม่ได้เป็นครูใช่ไหมแต่เป็นเป็นผู้ใหญ่ละ มีวุฒิภาวะสูง โอ้อันนี้เป็นด้านดีของคุณนะ ดังนั้น keep สิ่งนี้เอาไว้นะครับ คุณสามารถจัดการกับอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม จัดการความคิดได้อย่างเหมาะสม และแสดง action ได้อย่างเหมาะสมพี่เข้มมั่นใจ นะพี่เข้มมั่นใจในตัวคุณ ใครไม่มั่นใจพี่เข้มมั่นใจนะครับ อ่ะ นี่คือลักษณะนะอีกลักษณะหนึ่งที่คุณดูดีในสายตาเขานะครับ และแน่นอนคุณก็ดูดีในสายตาคนอื่นด้วยอ่ะดังนั้นอย่าลืมนะครับ เก็บ ด้านดีๆของคุณเอาไว้ เดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันนะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับ เป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียง บางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีเพื่อนๆไม่ต้องรับไปนะครับ รับไปแต่สิ่งดีๆเท่านั้น นะโอเค วันนี้ขอบคุณมากมาย ถ้าเพื่อนต้องการ support ช่องนะครับ สามารถ subscribe และแชร์ได้ นะหรือว่า กดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่องก็เป็น บริการพิเศษของ ช่องเราด้วย เนาะ เออสามารถกด ปุ่ม Super Thanks เนี่ยเป็นการจ่ายค่าครู บางคนบอกว่าดูละเอียดแล้วไม่ต้องไปดูส่วนตัวละก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรืออยากดูส่วนตัวก็ทักหลังไมค์เข้ามาเนาะ นอกจากนี้นะครับการกดปุ่มสมัครสมาชิกช่องในระดับห้องเวิร์กช็อปพี่เข้มก็จะมีเวิร์กช็อปให้ทำนะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เด็ดมากก็คือ การทำงานกับตัวตนวัยเด็ก มันจะล้างพลังงานลบตั้งแต่ที่เพื่อนๆเคยเก็บตั้งแต่วัยเด็ก แล้วเพื่อนๆจะเหมือนแบบเหมือนได้เกิดใหม่เลย แค่ฟังเสียงพี่เข้มแล้วจินตนาการภาพตาม อย่างพี่เข้มนึกถึงเอ่ออย่างพี่เข้มพูดว่าเอ่อให้นึกถึงภาพประตู และเปิดเปิดประตูเข้าไปอย่างเงี้ย คุณก็จินตนาการภาพตามนะครับ เนี่ยแล้วพี่เข้มก็จะบอกอะไรๆในนั้นอีกเยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่ามันเป็นการทำงานกับตัวตนวัยเด็ก อันนี้ต้องสงวนเอาไว้สำหรับคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบต้องต้องสนใจนิดนึง เพราะของพวกนี้ยัดเยียดไม่ได้ คุณต้อง รับสิ่งนี้ไปเมื่อคุณพร้อม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา อะไรอ่ะอ๋อเรากินพลังงานเสร็จแล้วนี่โอเคครบถ้วนนะ เจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่อง คลิปทุกคลิปของช่องเราเป็นคลิป Timeless เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้น แล้วพบกันนะครับ สวัสดีด้วยครับเพื่อนๆครับ